คือผู้หญิงเนี่ยเวลาเห็นผู้ชายเนี่ย ก็อยากจะนึกภาพว่าผู้ชายเนี่ยคนนี้ขนาดเท่าไหร่ มองแล้วไม่รู้จากประสบการณ์เนี่ยผมเจอเจอคนไข้อะนะฮะ
อ่า
บางคนตัวใหญ่เบ้อเริ่มเลยแต่ว่าพอเปิดมาแล้วมันก็ไม่ใหญ่ตามตัว
เออ
อา
ขณะที่คนบางคนผอมๆเล็กๆแต่พอเปิดมาใหญ่เบ้อเริ่มเทิ่มเลย
อื
มันเดาไม่ได้แต่ผมพอดูคร่าวๆเนี่ยจากประสบการณ์ผมคือประสบการณ์นะไม่ใช่การวิจัยนะฮะ
ม อ่า อ่าประสบการณ์
ค่ะ
ผมสังเกตว่าดูที่ขนาดเล็บหัวแม่มือเนี่ยพอบอกได้
อ่า
พอบอกได้นะฮะ
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเล็บ
นะฮะไม่ต้องมาเทียบ
ไม่ใช่ผมจะมานี่ให้คุณหมอดู
<laughs> อ๋อครับ
นะฮะให้คุณหมอผู้เชี่ยวชาญทั้งเรื่องโงเห้ง
ครับ
นะฮะคุณหมอสมบูรณ์ดู
บอกดูดูขนาดเล็บหัวแม่มือเนี่ยเนี่ยของคุณฮาร์ทเนี่ยปานกลางนะฮะปานกลางนะ
อ่า มีเดียมนะจ๊ะน้อง
แต่ว่าแต่ว่าผมกลัวว่าถ้ามีงานวิจัยแบบนี้แล้ววงการจะแตกตื่น
เพราะอะไรครับ
ผู้ชายไปไหนก็ต้องสวมถุงหัวคลุมหัวแม่มือกลัวผู้หญิงรู้หมดว่าของเรามันเท่าไหร่นะฮะ เมื่อทำวิจัยมาแล้วจะวุ่นวายนะฮะ
ไอ้อย่างไหนนะที่คุณหมอว่ามันจะบอกบ่งบอกยังไงเอา
คือถ้าเราดูขนาดของเล็บเนี่ยพอจะบอกได้ว่าขนาดองคชาตเนี่ยใหญ่แค่ไหน
เหรอ ถ้าเล็บใหญ่
นี่นี่ผมต้องบอกว่าเป็นประสบการณ์ส่วนตัวนะฮะครับ
เข้าใจอ่า ถือว่าไม่ใช่ scientific อ่ะนี่กล้องจับใกล้ๆอ๋อนะถ้าเกิดเล็บตรงตัวเล็บใหญ่
จากความสังเกตของผมอ่าไม่ใช่ scientific ใช่ครับ นะ ใช่ครับใช่ครับ
ก็องคชาตจะใหญ่ตามประมาณนั้นนี่จาก
ผมจากความสังเกตของผมนะฮะเพราะนั้นถ้าอีกหน่อยผู้ชาย
อ่า
นี่
คุยกับผู้หญิงเราอาจจะต้องซ่อนเล็บหน่อย
ตอนนี้ดูกันทุกคนเลยค่ะตอนนี้
นะฮะ นะฮะ
<laughs> ดูกันหมดทุกคนนะคะ
ช่างกล้องนี่ดูกันหมด
อ่ะ
คงเหมือนเราเรากินมังคุดนะฮะอยากจะรู้ว่าข้างในเนี่ยมันมีกี่กลีบแล้วก็นะดูที่ก้นมังคุด
ครับ ครับ
นี่คือการจากการสังเกตนะอ่าโอเค
อ่าครับเพราะฉะนั้นอีกหน่อยผู้ชายคุยกับผู้หญิงก็ต้องหลบๆนิดนึงนะ
รักคืออะไร